เฮ้ย นะดี
นั่นแหละโกยปากหลุมเลย
เอ้าจีส่วนกันมาไงนี่
ฮะ
จีส่วน เฮ้ย ตัวนี้เอาไว้ดิ
นั่นแหละใช่ไอ้นั่นน่ะโกดลงเลย
นั่นน่ะตัวนั่นน่ะ ขวดนั่นวางอยู่ในตะวัน ไอ้ขวดที่ว่าติดจอ
มีแต่มีดอ่ะ
มันมีไอ้ขวดจอ
มีปะ
เดี๋ยวนะ เออ
ฝั่งนี้นี่เนี่ยตรงที่เหยียบ ดินแข็งไหม
แข็ง ดินเหนียวเด็ก มันไม่อยู่
เขาวิดน้ำใส่เลย ต่อมืองัดเข้าไปในปากรูแล้วก็ดึงดินออกมา นั่นแหละ พันเชือกเดี๋ยวรุด นั่นแหละ มันมุดดินหนีไปไหนไม่ได้เพราะดินแข็งมันไปได้ไม่เร็ว เอามือจกไปในรูแล้วดึงดินออกมา
อ้าว มันไปรูไหนวะนี่
มันกินตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้เนี่ย
กินตอนเมื่อกี้นี่แหละแย่กันดู เขาดึงโยกก็มัน เนี่ยมันสูงเขาอยู่
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็เหนื่อย เชือกยาวไหม ถ้าไม่ยาวก็จกไปเรื่อยๆ ดึงมากเดี๋ยวขาด ไม่มีแหลมเนาะ
สูบเข้าอยู่ ใจมันให้มัน เดี๋ยวก็ถอย
โอ้ย
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเร็ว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  เดี๋ยวตกไปไกลๆ ไปร่มๆไปร่มๆ เดี๋ยวเก็บจอบให้เขาก่อนมานี่ไปเก็บจอบให้เขาก่อน
จอบแล้ว
นั่นแหละเก็บด้วย มา
ปิดเลย ปิดก่อน